สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 รหัส V นะครับ ตัวนี้เป็นล้องาน SPP นะครับ ตัวล้อจะมีตัวออฟเนี่ยลึกอยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ก้านจะเป็นก้านตรง แต่สีเนี่ยอันนี้พิเศษมากๆนะครับ ลูกค้า สั่งทำสีพิเศษนะครับ เป็นสีเทากัน นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ทำการหยอดแดงนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นสี standard เนี่ยจะมีพวกสีน้ำตาลสีดำอะไรพวกนี้ครับ แต่ของมันหมดลูกค้าเลยสั่งพิเศษเลย ตัวนี้เป็นสีเทากันด้านเลยนะครับ เป็นสีเทากันด้าน มิติทรายยังอยู่ครบนะครับ เนียนๆเลยนะครับ แล้วก็หยอดแดงปกติเลยนะครับ สีสวยมากอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับ จะมีออฟเป็น step 2ชั้นเลยนะ step ที่1กับ step ที่2นะครับ มองไม่ชัดใช่ไหมมาฝั่งนี้ step ที่1กับ step ที่2นะครับ แล้วก็อย่างละ step เนี่ยอยู่ประมาณ2นิ้วนะ ก็รวมกันประมาณ4นิ้วนะครับ ก้านจะเป็นก้านตรง ตรงเลยนะ เป็นก้านตรงสวยเลย ก้านตรงเลยนะครับ ตรงด้านในเลยนะครับ ปกติตัวนี้มันเป็นก้านยกออกมานะ นึกออกไหม มันจะงุ้มออกมาอย่างเงี้ย มันจะงุ้มออกมานะครับ ตัวนี้เป็นก้านตรงนะครับ สเปค6รู 6รู standard ทุกรุ่นนะครับ D-Max Toyota ใส่ได้หมดนะครับ สวยมากๆ สีก้านนะครับ กับสีขอบ คือสีเดียวกันเลยนะ สีก้านกับสีขอบคือสีเดียวกันนะครับ อันนี้ลูกค้าน่าจะมีจุดประสงค์ทำเป็นแบบสายลุยนะ อาจจะรัดด้วยยาง 265 60 18 เป็นลาย AT ลุยๆนะครับ เดี๋ยววันนั้นผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ เผื่อลูกค้าได้ที่แบบว่าอยากได้ล้อ สีที่ตัวเองต้องการนะครับ และอยากได้เป็น ของโรงงานเนี่ย ก็ซื้อล้อใหม่สั่งทำสีได้เลยนะครับ โอเค สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ Perfect.